ฮัลโหล สวัสดีครับ
อ่า เป็นยังไงคะ อิ่มนะ ฟ้าค้างหรือยังคะ rebound ขายลงซื้อ
<laughs> ไม่เท่าไหร่สำหรับตลาดช่วงนี้มันก็เอ่อเซช่วงของวันนี้ก็เป็นช่วงที่เล่นยากหน่อย มันเป็นตลาดที่อยู่ในช่วงของ volatility play มันก็จะก็จะเป็นช่วงที่อ่าสำหรับนักลงทุนเนี่ยอาจจะอึดอัดกันนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
นะครับพี่ครับ
ค่ะ ถ้าเป็นนักกลยุทธ์ล่ะคะ มองทางตลาดยังไง มองใคร มองกลยุทธ์ยังไงคะ
สำหรับผมตอนนี้นะฮะราคาเนี่ยในช่วงในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันลงมาชนแนวประมาณหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ซึ่งตรงเนี้ยคือ
ค่ะ
key หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งหนึ่งสี่ห้าแถวๆนี้นะครับ
ค่ะ
ตรงเนี้ยคือ key support level
ค่ะ
สำคัญคือไม่ควรหลุด
อืม
ถ้าถ้าหลุดนะฮะ sentiment ของตลาดเนี่ยจะเสียเลย
ค่ะ เอาอย่างนี้ถ้าหลุดจะทำยังไง
นะครับ คือถ้าคือจริงๆเนี่ยคนที่เทรดระยะสั้นแถวนี้เขาเลย
ค่ะ
short ทีเฟกกันมารอบสองรอบแล้วแหละ
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับแต่ถ้าหลุดเนี่ยถ้าหลุดเนี่ย sentiment ตลาดเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะลงมาเห็นแนวแนวรับอีกรอบหนึ่งแถวๆประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ค่ะ
หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ
ค่ะ
แถวนั้นก็จะเป็นอีกเลเวลหนึ่งที่
แนวรับอีกระยะ
ที่เราสามารถนะพิจารณาได้ใช่ฮะพี่
อืม ค่ะ
แต่แถวเนี้ยผมว่า sentiment ตลาดเนี่ยมันเริ่มเหนื่อย
ค่ะ
มันเริ่มเหนื่อยคือถ้าจะบอกว่าพุ่งปูดปาร์ตไปเลยเนี่ยผมมองว่าอย่างถ้าจะขึ้นจริงๆอย่างน้อยก็ต้องขึ้นเด้งขึ้นมาย่อลงมาหน่อยนึงแล้วก็เราค่อยชั่วโมงนี้ยังไม่สามารถขึ้นพรวดพลาดได้มันไม่มีแรงส่ง
อ๋อ เห็นส่งมาจนถึง
ฮะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วนะคะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าก็ยังไงนะครับพี่
ก็เห็นบอกว่าไม่มีแรงส่ง แต่ถ้าส่งมาถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วล่ะคะ
ผมมองว่าอืมหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าเหรอ
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าก็ยังไม่ผมมองว่ามันไม่ significant อะไรนะ
ไม่แข็ง ไม่แข็งแรงพอ
ไม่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 ได้ไม่ได้ทำให้รู้สึกคือคือแถวเนี้ยเป็นแนวแนวแนวต้านระยะสั้นใช่
อืม
แต่ถ้าจะคุยในเบื้องต้นผมว่าถ้าจะถ้าจะขึ้นต้องเห็นหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ย่อลงมาแล้วไม่ทำนิวโลแล้วถึงจะไปต่อได้ถ้าอย่างนั้นน่าเล่นครับ
ค่ะ ถ้าพรุ่งนี้ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ ได้ไหมคะ ไหวไหม
พรุ่งนี้จะหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์เหรอผมผม question มากเลยครับพี่
ก็ สิบเอ็ด จุดนะ
ครับหนึ่งถ้าหนึ่งหนึ่งแถวนี้เนี่ยปัจจุบันมันอยู่ประมาณหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ใช่ไหมครับณณ
ค่ะค่ะ
เลยนะฮะจะขึ้นเป็นหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์พรุ่งนี้มันต้องแรลลี่ประมาณยี่สิบจุดซึ่งผมค่อนข้าง question ว่ามันจะไหวหรือเปล่า
อืม จะไหวหรือเปล่า
sentiment เป็นไปได้เป็นไปได้แต่คิดว่าไม่ไม่ไม่น่าจะ
ค่ะ อือหือ
ครับผม
อืม
อาทิตย์หน้าไม่แน่
<laughs> เนาะแต่ระยะยาวมันสักเดือนหนึ่งกันแล้วกันกับแนวรับแนวต้านที่คุณให้ไว้
ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
ใช่ครับแถวนี้เนี่ยถ้าแนวต้านที่เป็น immediate เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์บวกลบนะครับถ้าผ่านหรือยืนแถวนี้ได้สำหรับผมสวยถ้าหลุดแล้วหลุดคือถ้าไม่ผ่านหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์แล้วหลุดหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งสี่ห้านะครับ
อืม
ก็ควรจะมีกันให้ทัน
ไม่มีอะไรให้มันชัดกว่านี้เลยคะ
ไม่มีอะไรให้มันชัดกว่านี้
ค่ะ
คือพูดถึงตอนนี้นะครับ volatility play คำว่า volatility play ความหมายคือเทรนด์มันไม่ชัด
อ๋อฮะ
คือในขณะที่มันไม่หลุดแนวรับ
<laughs> ค่ะ
ยังยืนอยู่มันก็ไม่ได้ bullish อะไรขนาดนั้นในระยะสั้น
อืมค่ะค่ะ
ครับการเลือกหุ้นช่วงนี้ก็เหนื่อยหน่อย
ก็คือให้มันได้อย่างใดอย่างหนึ่งก่อนใช่ไหมคะถึงจะระบุ
ใช่ครับใช่ครับคุณจริงๆแล้วควรจะรอให้ตลาดมี direction ที่ชัดเลย
อ๋อ
เวลาเล่นเนี่ยคุณคุณจะเล่นแค่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเทรนด์เท่านั้นเอง
ค่ะ
เทรนด์ไปร้อยจุดถ้าเราได้ประมาณหกสิบจุดผมว่าโอเคแล้วอะครับ
อืมแล้ว
ครับผม
ในแง่ของหุ้นกลุ่มหุ้นเองนะคะคุณหยงคะหุ้นกลุ่มพลังงานกลุ่มแบงก์ปิโตรค้าปลีกทั้งสี่ห้ากลุ่ม
ครับ คือจริงๆตัวที่น่าสนใจตอนนี้ก็มี Earth ตัวหนึ่งแต่
ค่ะ
Earth เนี่ยทำทรงที่ทำทรงยากหน่อย
เอ้า เอิร์ธใช่ไหมคะ
ใช่ไหมครับทำทรงยากหน่อย
อืมเขา
อ่าแต่มันโดยโดยหลักการเนี่ยหลักโดยโดยการนับเวฟเนี่ย
ค่ะ
มันก็เหมือนมันก็เหมือนมันมีแนวโน้มที่จะขึ้นมากกว่าลง
ค่ะแนวโน้มขึ้นมากกว่าลง
ครับแล้วมันมีตัวหนึ่งคือ
ขึ้น
construction ตัวเล็กก็คือ ที อาร์ ซี construction
ค่ะ
ที่อยู่ใน เอ็ม เอ ไอ
ค่ะ
ปกติแล้วผมไม่ค่อยดูหุ้นที่ market cap เล็กแต่ตัวนี้เนี่ย formation ก็สมควรที่จะอยู่ในสายตาครับ
formation มาจากไหนล่ะคะ
formation ของหุ้นนะฮะ formation ของราคาหุ้น
ได้มาจาก
ควรที่จะควรที่อยู่ในในสายตาเพราะว่ามันมันมันดูมันดูโอเคฮะ
ราคา อื ม
ครับ
เหรอ <laughs> แต่สงสัยเอิร์ธมากเลยนะคะดิฉันขอกลับไปที่เอิร์ธนิดหนึ่งนะคะ
ครับผม
คือพอดีเห็นราคาของการข้อซื้อข้อขายเอิร์ธนะคะคุณหยงคะ
ครับ
มีการทำ high สี่บาทแปดสิบสี่สตางค์ร้อยหุ้นเท่านั้นเองทำอะไรคะ
สี่บาทแปดสิบสี่ตังค์
high ของเขาหนึ่งร้อยหุ้นเท่านั้นเอง
หนึ่งร้อยหุ้น
เออ
แล้วฮะ
ค่ะ
อุ้ยตายขี้เหร่จังอ่าฮะ
ทำอะไรอ่ะทำทำไม ทำราคาให้
พูดตรงๆตรงนั้นนะฮะ we we will never find out เราเราคงไม่มีทางรู้
ดิฉัน นะดิฉันเห็นเห็นฉันเห็นดิฉันเห็นตัวตัวเลขอ่ะพูดถึงตัวเลขมหัศจรรย์กันนั่นเอง
ครับก็คงมีคนอยากจะได้สักร้อยหุ้นมั้งครับที่แถวราคานั้น
ราคาสูงสุดของเขาเอิร์ธ
นะฮะพี่คงมีคนอยากจะได้สักร้อยหุ้นที่แถวราคานั้นแต่ผมมอง formation ของของของเอิร์ธมันไม่ได้
ก็มีอะไรเป็นเหมือนหนังให้ดูนะ เดี๋ยวเราจะดูหนังเรื่องเอิร์ธต่อ
คืออย่างนี้ครับ
อืม ค่ะ
ใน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 การลงทุนเนี่ย
ค่ะ
ถ้าทุกอย่างอย่างที่เรามองก็คงดี
ค่ะ
แต่ความเป็นจริงเราไม่มีทางรู้
ค่ะ
สิ่งที่ทำได้คือ
ค่ะ
eliminate ความเป็นไปได้ว่ามันจะลง
ค่ะ
แต่เราไม่สามารถตีได้ว่ามันจะขึ้น
ค่ะ
เราแค่มองว่าโอกาสที่จะลงมันลดลงต่ำสุดแล้ว
อ๋อ ค่ะ
นะฮะ
อืม
มันอาจจะออกข้างก็ได้หรือขึ้นก็ได้หรือออกข้างก่อนแล้วขึ้นก็ว่าไป แต่ผมสิ่งที่ผมทำคือผมเนี่ยพยายามลบความเป็นไปได้ที่มันจะลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วค่อยพิจารณาฮะ
อ๋อ ค่ะ <laughs> เอิร์ธนี้ก็ได้เพิ่มน้ำหนักของ
ครับ
เอ็ม เอส ซี ไอ ด้วยนะคะ ที่มาแรงหรือเปล่า
อ่าก็ใช่แต่จริงๆ formation มันสวยก่อนที่จะเข้า
อ๋อ
list เอ็ม เอส ซี ไอ สักประมาณสัปดาห์
อืม แม่ story เขาดีทุกอย่างเลยนะ
ครับ
ตอนนี้เอิร์ธ
ใช่ฮะก็นะเวลามันเข้าตาอะไรอะไรก็ดีพี่
อืมพูดถึงเขาก็ดีแต่บ้านมันตกนี่ละสิ เสร็จเลยคอยดู
ครับเดี๋ยวลองดูลองดูต่อไปถามว่าจังหวะนี้ควรซื้อไหมก็จริงๆคุณรอให้ชัดเจน
<laughs> ค่ะลองดูต่อ ค่ะค่ะ
ตามตามหลักตามแนวทางของของ investor แต่ละท่านใช้มันก็จะทำให้ปลอดภัยมากขึ้น
อืม อ่า ท่านนักลงทุนก็ฟังจากคุณหยงนะคะ
ครับ
<laughs> ขอบพระคุณนะคะ
ยินดีครับ
ค่ะ ก็ยัง